กังวลเรื่องความผันผวนมาหาความมั่นคงในกองนี้ครับ วันนี้เรามี สอง กองทุนที่มั่นคงนะครับ ให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ผันผวนต่ำครับ ก็จากเหตุการณ์ล่าสุดที่เราเพิ่งเจอมาเนี่ย อย่าง Black Monday เนี่ย ก็คือทำให้นักลงทุนหลายๆคนตกใจ
ตกใจมากมากด้วยไหม <chuckles>
และก็อยากจะหาความมาก มากด้วยนะครับ อยากจะมาหาความ
ค่ะ
มั่นคงไปกอง เราก็มีกองมาฝากครับ
เรามีกองมาฝาก เพราะว่ากองนี้เป็นกอง เอ่อ Infrastructure หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
ทีนี้ถ้าเทียบกับ
ครับ
เอ่อ กองโครงสร้างพื้นฐานบ้านเราเนี่ย กองนี้เป็นกอง global นะคะ คือเป็นการลงทุนระดับโลก มีการกระจายการลงทุนไปในอเมริกาในยุโรปนะคะเป็นหลัก
ครับ
ซึ่งถ้าเราพูดถึงคำว่า global infrastructure เนี่ย เอ่อ เป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่เน้นรายได้มั่นคง เพราะว่ามันมีกระแสเงินสดไง
ครับ
เราจะนึกถึงอะไรอะ เป็นที่เป็นระบบโทรคมนาคมสายส่ง
ครับ
ท่อน้ำมันอะไรเงี้ย ทางด่วน มันคืออะไรที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่อำนวยความสะดวกให้กับ
ครับ เรียกว่าจำเป็นต่อชีวิต
เอ่อ จำเป็นต่อชีวิตเรานะคะ
ครับ
แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ่อ โรงไฟฟ้าก็มีนะ
ครับ
เอ่อ มันทางด่วนสายส่งอะไรพวกนี้ โรงไฟฟ้า สาธารณูปโภค น้ำไฟโทรศัพท์ พูดง่ายๆ แล้วมีฐานผู้ใช้ที่แน่นอนไง
ครับ
เพราะว่าตื่นมาอย่างน้องเช้งตื่นมาก็ต้องขึ้นทางด่วนอย่างเงี้ย
ครับ
ตื่นมาแล้วก็ต้องใช้ไฟใช้น้ำใช้ไฟ
ครับ
มันถูกบังคับใช้ใช่ป่ะ
ใช่ครับ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง
ซึ่งอันนี้มัน
ยังไงก็ต้องใช้
ก็ต้องใช้ ทีนี้ข้อดีมันมียังไงคะ
ครับ ครับ ข้อดีนะครับก็คือ กองเนี้ยครับจะมีความมั่นคงตรงที่กระแสรายได้เนี่ยครับมั่นคง แล้วก็โอกาสรับผลกำไรอย่างสม่ำเสมอในระยะยาวครับ และก็ยังมีความผันผวนต่ำด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วในช่วงที่เงินเฟ้อสูงเนี่ย กองพวกนี้เวลาเขา เอ่อ คิดค่าธรรมเนียมอะไรเนี่ย สังเกตไหมเวลาเราขึ้นทางด่วนเนี่ย สามปี ห้าปีขึ้นราคานะ
ครับ
น้ำไฟ ขนาดน้ำไฟบ้านเรานี่ยังปรับตาม เอ่อ เขาเรียกว่า เอฟ ที อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
สมมุติว่ามันมีเงินฟงเงินเฟ้อนี่คือเขาจะมีการปรับรายได้ทุก สามปี ห้าปีนะคะ แล้วกระแสรายได้มั่นคง เพราะว่าเป็นธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานเนาะ มีผู้ใช้จำนวนมาก แล้วก็ เอ่อ เป็นสัญญาระยะยาว มีโอกาสที่รับผลกำไรได้นะคะ ทีนี้ เอ่อ เรื่องของการลงทุนพวกนี้ผู้จัดการกองทุนเขาจะเข้าไปดูสัญญาแต่ละฉบับเลย
อืม
เพื่อที่จะตรวจสอบในเรื่องของสัญญาต่างๆ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสัญญาสัมปทาน
ครับ
แล้วเขาก็จะดูว่ากระแสเงินสดที่จะได้เนี่ย ตามที่ระบุในสัญญาเนี่ยมันจะได้ในในรูปแบบไหน
อืม
เอ่อมีรายได้เท่าไหร่เขาก็จะเขาเรียกว่าคิดลดมาเอารายได้ที่ไปข้างหน้าตามสัญญาแล้วคิดลดมาเป็นมูลค่าปัจจุบัน
ครับ
แล้วก็หา เลือกเฟ้นหาบริษัทที่เอ่อราคายังถูกอยู่ลงทุน
ครับ
เอ่ออันนี้ก็คือเป็นข้อดีที่ว่า ความเชี่ยวชาญของผู้จัดการกองทุนที่เขาเข้าไปเอ่อไปดูสัญญาแต่ละฉบับให้เราได้เลยไง
ครับ
มันก็เลยมีความแน่นอนนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ กองแรกที่เรามานำเสนอนะครับ ก็คือชื่อว่ากอง Principal จี ไอ เอฟ ครับ นี่ชอบสโลแกนของเขามากเลย บอกว่า ถึงลมจะเปลี่ยนทิศครับ แต่ว่าพอร์ตก็ยังพิชิตได้ทุกสถานการณ์
ค่ะก็คงเหมาะกับยุคนี้แหละเพราะว่าหุ้นมันผันผวนเหลือเกินตอนนี้
ครับ
มันปัจจัยที่มันกระทบกับความผันผวนนี่มันเยอะมากเลยนะ
ครับ
มันมันไล่มาตั้งแต่เราเจอโควิดแล้วก็ดอกแล้วก็เงินเฟ้อสูงทั้งโลกแล้วก็มีสงคราม
ครับ
รัสเซียยูเครนแล้วก็ทำให้เงินเฟ้อมันก็ไม่ลดเพราะว่าน้ำมันความไม่สงบอะไรต่างๆมันทำให้กระทบกับเอ่อเรื่องการลงทุนเนาะจนมาถึงเอ่อการที่เฟดจะเริ่มลดดอกเบี้ยก็ส่งผลกระทบกับการลงทุนเราเพราะฉะนั้นผลกระทบของพวกนี้มันเยอะมากเพราะฉะนั้นพอร์ตเราอ่ะส่วนหนึ่งอ่ะมันต้องหาอะไรนิ่งๆ
ครับ ครับ อืม
ซึ่งกองนี้ก็จะเป็นกองที่เอ่อส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้พอร์ตเรามันนิ่งขึ้น
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันก็หาโอกาสของการสร้างผลตอบแทนให้เราด้วยนะคะ
ครับ กองนี้ก็มีการกระจายการลงทุนครับ top ห้า ที่ลงทุนนะครับ ก็มีอเมริกา อังกฤษ อิตาลี ฝรั่งเศส และก็สเปนครับ top ห้า หุ้นที่ลงทุนนะครับ sector นะครับ ก็คือสาธารณูปโภค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทางด่วน โรงไฟฟ้า ทางรถไฟ และก็น้ำประปาครับ
ค่ะก็ ตื่นมาเราก็ใช้กันทุกคนเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องกินต้องใช้ต้องออกจากบ้านมาอยู่แม้แต่อยู่ในบ้านนะคะทีนี้เขายกตัวอย่างอย่างเช่น
ครับ
บริษัทผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่ของอังกฤษเนี่ย
ครับ
เอ่อเขาลงทุนชื่อ National Grid นะคะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วก็ อิตาลีนี่เป็นบริษัทขนส่งและกักเก็บก๊าซธรรมชาตินะคะเป็นสัญชาติอิตาลีชื่อเอ่อ สแนม ไม่ว่า S เอ่อ เอส เอ็น เอ เอ็มนะคะแล้วก็มีบริษัทรับเหมาก่อสร้างธุรกิจสัมปทานระดับโลกนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของบริษัทที่เข้าไปลงทุนแล้วก็เขามีการกระจายการลงทุนด้วยนะคะเพราะว่าเอ่อการที่
ครับ
มันมีหลายๆอุตสาหกรรมอย่างที่เราบอกมีสาธารณูปโภคทางด่วนก็มีโรงไฟฟ้าก็มีรางรถไฟก็มีน้ำประปาก็มีดังนั้นเขามีความหลากหลายในเรื่องอุตสาหกรรมที่เข้าไปลงทุนแล้วก็ตัวบริษัทนี่ก็ลงไปเยอะนะคะนอกจากกระจายประเทศแล้วเนี่ยตัวบริษัทก็ไป ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ
ครับ
นะคะค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนิดนึงที่เขามาพูดถึงบริษัท National Grid เนาะ เป็นบริษัทผลิตไฟฟ้าขนาดใหญ่สัญชาติอังกฤษ มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ลอนดอนนะคะ ผลิตไฟฟ้าให้กับประเทศในสหราชอาณาจักรและเมืองใหญ่ๆ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐด้วยนะ
ครับ
ไปไกลถึงนิวยอร์ก แล้วก็แมสซาชูเซตส์ด้วยนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นความมั่นคงทางพลังงานนะที่บริษัทนี้เขาดูแลอยู่เนาะ แล้ว เอ่อ เวลาที่ เอ่อ ขนส่งก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันไปตามท่ออะไรทุกอย่างเนี่ย อันนี้ก็เป็นบริษัท บริษัทที่ชื่อ สแนม นะคะ เป็นบริหารการจัดการท่อส่งก๊าซ ความยาวเยอะมากเลยนะ น้องเช็ค
ครับ ก็คือสะ สูงถึง สามหมื่น สามหมื่นแปดพัน กิโลเลยครับ ก็คือไปทั่วยุโรปเลยครับ ไปถึงอิตาลีออสเตรีย
ไปหมดเลย
ฝรั่งเศส ลงไปถึงกรีซเลยครับ
ใช่ พวกนี้เป็นความมั่นคงของทางด้านพลังงานของบริษัทพวกนี้นะเพราะฉะนั้นบริษัทที่ทำด้านนี้นี่ต้องมีคุณภาพระดับสูงมากนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ขาดไม่ได้เลย เขาบอกโดยเฉพาะช่วงนี้มันมีเรื่องของ เอ่อ เอ ไอ Cloud Computing เนี่ย เขาบอกว่าระบบสำรองไฟฟ้านี่ต้องเป๊ะมากๆเลยนะ
อืม
ไม่งั้นพอไฟตัดทีเนี่ย
ครับ
มันต้องระบบสำรองนี่ต้องทำงานทันที เพราะมันเปลืองไฟมันใช้ไฟมาก
อืม ครับ
ระบบก๊าซอะไรพวกนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการเข้าไปดูแลในเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยทางด้านพลังงาน แล้วก็มีบริษัทรับเหมาก่อสร้างสัมปทานระดับโลกเนี่ย มีโอ้โหทำไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศแสดงว่าเขาเชี่ยวชาญมากๆเลยนะคะพนักงานเยอะขนาดไหนคะเนี่ย
อืม ครับ พนักงานมีถึง สองแสนแปดหมื่น คนทั่วโลกเลยครับ และที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
ก็คือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ อี บิทดา เนี่ยมาจากสัมปทานระยะยาวด้วยครับ
เป็นความชำนาญพิเศษของเขาเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างใครจะสร้างสนามบินหรือว่าทางพิเศษขึ้นมาเนี่ย จะมาใช้บริษัทที่ไม่มีความเชี่ยวชาญนี่ลำบากนะ
อืม ครับ
เพราะว่ามันเป็นความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เพราะฉะนั้นบริษัทพวกนี้เวลาเขาได้สัมปทานประเทศไหนแล้วเนี่ย เขาก็จะไป เขาเรียกว่าไปบิดในหลายๆประเทศได้เลย เพราะว่าเขามีความเชี่ยวชาญตรงนั้น แล้วเอ่อเวลาทำงานมันก็จะรวดเร็วแล้วมีประสิทธิภาพด้วยนะ สังเกตดูไหมว่าเราเวลาไปไปสนามบินที่ไหนมันจะคล้ายกันหมด
<chuckles> ครับ
<laughs> ไม่ว่าจะเป็น โฟลว์ อะไรต่างๆเนาะ
ครับ
เอ่อ ฟังก์ชันอะไรต่างๆเห็นไหม
ครับ
ด้วยความที่ว่ามันมีความเป็นมาตรฐานสากลมันอยู่นะ
ครับ และยิ่งใหญ่ยิ่งต้องใช้ความเชี่ยวชาญเลยครับ
เออ ใช่ค่ะ
ให้การวางระบบการวางตึกนะครับ
เออ อันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่บริษัทนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อ ได้ทำถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ประเทศนะคะ แล้วก็พนักงานก็กว่า สองแสนแปดหมื่น คน ก็เป็นความเชี่ยวชาญที่ทดแทนไม่ได้เนาะ
ครับ
มันไม่มีบริษัทอื่นๆมาทดแทนได้ง่ายๆนะคะทีนี้กองนี้บริหารโดย
ครับ
เอ่อ ตัวบลจ.ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้าน Global Infrastructure ชื่อ Lazard Asset Management Lazard เป็นใครคะ?
เป็น Global Infrastructure Asset Management Fund ครับ ก็คือบริหารโครงสร้างพื้นฐานประเภท Preferred Infrastructure ครับ แล้วก็มี เอ ยู เอ็ม นะครับ หรือว่าการสินทรัพย์ภายใต้การบริหารเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในการลงทุนประเภท Listed Infrastructure เลยครับ
ค่ะ คือเท่ากับว่า เอ่อ ตัวบริษัทที่เขาเข้าไปลงทุนเนี่ย มันจดทะเบียนอยู่นะ เขาก็ไปคัดเลือกหุ้นของบริษัทเหล่านี้อีกที
ครับ
แล้วก็เขาก็จะขายความเชี่ยวชาญในการจัดพอร์ตระดับโลก แล้วก็วิเคราะห์คัดเลือกหุ้นคุณภาพดีจากทั่วโลก แล้วก็มีประสบการณ์ด้านหุ้นโครงสร้างพื้นฐานกว่า แปดสิบ ปี
อืมประสบการณ์ยาวนานเป็นจุดเด่นของเขาเลยครับ
อันนี้ประสบการณ์ยาวมากใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอ่ะ มัน มันมีสัมปทานอยู่ทั่วโลก มีโครงสร้างพื้นฐานอยู่ทั่วโลก การที่เขามีความเชี่ยวชาญเนี่ย เขาก็จะไปหาบริษัทที่มูลค่ายังถูกอยู่
ครับ
นะคะ มี มีความถูกถ้าเทียบกับราคาตลาดที่เขา เอ่อ จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ครับ
แต่มูลค่าที่แท้จริงเนี่ย เขา เอ่อ มีความได้เปรียบตรงนั้นอยู่ เขาก็เข้าไปซื้อ เขาก็จะมี เขาเรียกว่า margin of safety ตรงนั้นด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ผลงานเป็นยังไงคะ ได้ห้าดาวด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ก็ความสามารถของเขาก็การันตีโดย Morningstar ห้า ดาวครับ แล้วก็กองนี้นะครับก็คือมีความมั่นคง แล้วก็สามารถสร้างโอกาสเอาชนะ Benchmark ได้อย่างต่อเนื่องครับ
ก็ดูถ้า เอ่อ ถามว่าเอาชนะยังไง ก็ ก็ดูจากผลงาน ห้า ปีย้อนหลังนะคะ เราก็จะเห็นเลยค่ะว่าเขาทำผลงานได้ ได้ดีแค่ไหนนะคะ ก็ เอ่อ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กองนี้ เอ่อ ประสบความสำเร็จนะคะ อย่างปี สองสาม เนี่ย เอ่อ ตัว Benchmark สี่จุดสาม เขาทำได้ สิบเอ็ด เลยนะน้องเช็ค
ครับ
นะคะ แล้วก็ตอนติดลบก็ติดลบน้อยเนาะปี
น้อยกว่าครับ
สองสอง แล้วก็ปี สองหนึ่ง เอ่อ ทำได้ ยี่สิบ นะคะ Benchmark ทำได้ สิบเก้า นะคะ
ครับ
ปี สองศูนย์หนึ่งเก้า นี่น่าจะเป็นช่วงโควิดเนาะ
ครับ
ก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน เพราะว่าถ้า ถ้าช่วงโควิดเราจะเห็นว่ามันบางทีทางด่วนมันก็ปิดนะ อะไรมันก็ปิดนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่
ครับ
เอ่อ กองทุนสุดท้ายพอ เอ่อ เศรษฐกิจมันฟื้นขึ้นมากองทุนก็สร้างผลงานที่ดีขึ้นมานะคะ
ครับ
ทีนี้กองนี้จริงๆแล้วมันขายอยู่อีกที่หนึ่ง แล้วปรากฏว่าพอเราไปดูเนี่ยกองเหมือนกันเด๊ะเลยอะน้องเช็ค
อ๋อ ครับ อีกกองหนึ่งนะครับ ก็คือขายอยู่ที่ Eastspring ครับ ชื่อว่า
ค่ะ
อี เอส จี Infra A นะครับ
ค่ะ ปรากฏพอเราไปส่องจริงๆก็เหมือนกัน เอ่อ เขาทำ Presentation ในส่วนของ Eastspring เนี่ย เขาเอาหน้าตา Fund Manager มาให้ดู แต่ละคนนี่ทำนา ทำงานกันยาวนานเลยเนาะ น้องเช็คเนาะ
ครับ
เอ่อ แล้วก็มีทีมอยู่ทั่วโลกนะ
ครับ
ถ้าเราดูอย่างเงี้ย เขาอยู่ อ่ะ ที่ไหนกันบ้างเนี่ย ทีมเบสเนี่ย มีนิวยอร์ก มีแฟรงก์เฟิร์ต ลอนดอน มีโซล เห็นไหมคะ
ครับ
เออ แล้วก็มันก็คือมีซิดนีย์ นิวยอร์ก สรุป สรุปว่ากองพวกนี้เนี่ยมันต้องอาศัยความเชี่ยวชาญของผู้จัดการกองทุนและนักวิเคราะห์ที่ เอ่อ เข้าถึงข้อมูลของ
อืม ครับ
เอ่อ การลงทุนได้ ได้ทั่วโลกนั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นกองระดับโลกเนาะ แต่ทีนี้ถ้าเรามาเทียบกับการลงทุนในไทยเนี่ย ถ้าพูดถึงในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเนี่ย ข้อจำกัดมันจะเยอะเนาะ มันจะมีอะไรอยู่ไม่กี่อย่าง
ครับ อืม
แต่อันนี้มันคือเป็นโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ของประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นมันคำว่าใหญ่คือมันใหญ่อะใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าอย่างนึกถึงว่าโครงสร้างทางด่วน โครงสร้าง อ่าสาธารณูปโภค
อืม
น้ำไฟโทรศัพท์ อย่างเงี้ย ของอเมริกามันก็โหดูแลไม่รู้กี่รัฐใช่ไหมคะ
อืม ครับ
รัฐมันก็ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ดังนั้นมันก็เป็นต้องเรียกว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่นั่นเอง แต่ดูโหประสบการณ์เขาบอกรวมกันแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีเลยนะ ด้วยความที่บริษัทนี่อายุนานมาก
<chuckles> ครับ
เขาถึงขั้นกับ เอ่อ รวมนะคะ รวม เอ่อ ประสบการณ์ของผู้จัดการกองทุน เอ่อ มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ แล้วก็ แปดสิบ ปีที่ถ้า ถ้ามองในแง่ของการวิเคราะห์ในส่วนที่เป็น infrastructure แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนเนี่ย รวม รวม รวมประสบการณ์แล้ว แปดสิบ ปีเลยนะคะ
ครับก็ทุกคนนี่ดูเริ่มการทำงานเนี่ยก่อนปี
ถือว่าเยอะมาก
สองพัน หมดเลยครับ มีคนหนึ่งเริ่มทำสอง
ค่ะ
ปี สองพันหนึ่ง ครับ <chuckles>
อ๋อ เกิดหรือยังอะน้องเช็ค
ครับ เกิดแล้วครับ เกิดแล้วครับ
อ๋อเหรอ <chuckles> นึกว่าน้องเช็คยังไม่เกิด
ครับ ครับ ก็เดี๋ยวมาดูขบวนการการลงทุนของเขากันครับ
<chuckles> ทำงานกันนาน
ว่าเขามีการเลือกหุ้นยังไงครับ
ค่ะ
ใน Universe ของเขานะครับ ก็คือจะมีหุ้นกว่า สี่ร้อย ตัวครับ
ค่ะ
แล้วอันดับแรกนะครับ ก็คือมา มาดูว่าตัวไหนเนี่ยที่เข้าเกณฑ์ครับ ก็จะคัดเลือกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ
อืม
แล้วพอไปดูว่ามีโครง fundamental ที่ดี มีมูลค่าที่ดีนะครับ ก็จะเหลือประมาณ แปดสิบเจ็ด ตัวครับ
ค่ะ
แล้วก็เลือกจริงๆอะครับ เข้ามาอยู่ในพอร์ตเนี่ย ก็คือ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ตัวเท่านั้นเองครับ
ก็คือเฟ้นมาก แต่เขาดูเรื่อง
ครับ
อี เอส จี ด้วยนะ แล้วก็ดูการประเมินราคา ทีนี้เรื่องของมูลค่าพื้นฐานจะสำคัญมากๆ อย่างที่บอกอ่ะ เขาจะเทียบราคากับคุณภาพเนาะ แล้วทีนี้ถ้าราคา เอ่อ มันสูง แล้วตัวมูลค่าพื้นฐานเนี่ย มันยังมีโอกาสในการเติบโต ตรงนั้นสูงอย่างเงี้ย เขาก็จะเลือกลงทุน
ครับ
เอ่อ หุ้นแบบนั้นด้วยนะคะ ดังนั้นจาก สี่ร้อย เหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหลือ แปดสิบเจ็ด แล้วเหลือ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ตัวเนี่ย ถือว่ามีการ เอ่อ มี investment process ที่เข้มมากๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ เขามีข้อจำกัดในเรื่องของการควบคุมความเสี่ยงให้ด้วยนอกจากที่จะลง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ตัวแล้วเนี่ย เอ่อ หุ้นแต่ละตัวเขาก็จะลง หนึ่งถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ไม่ได้ไปทุ่มอะไรมาก
ครับ
แล้วก็ maximum holding สิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ คือลงไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของ market cap นะคะ เท่ากับว่าไม่ได้ไปลงอะไรที่มันเยอะเกินไป
ครับ
นะคะ แล้วก็ เอ่อ มีการกระจายในแง่ของภูมิภาค แล้วก็ sector
ครับ
อย่างที่บอกอะเมื่อกี้ เอ่อ ของอเมริกาเขาก็จะให้ ศูนย์ถึงห้าสิบ ออสเตรเลีย ศูนย์ถึงสามสิบ แคนาดาไม่เกิน สามสิบ เป็นต้นนะคะ ฝรั่งเศสอย่างเงี้ย คือถ้าตลาดใหญ่อย่างอเมริกาก็ให้ room ถึง ห้าสิบ ถ้าตลาดเล็กๆก็ประมาณ สามสิบ แล้วถ้าตลาดเล็กลงมา เอ่อ ตลาดไหนที่เขาต้องการไม่ให้ลงมากเกินไป เขาก็มีการควบคุมน้ำหนักการลงทุนไว้อย่างออสเตรียก็ สิบห้า ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เบลเยียมก็
ครับ
สิบห้า อย่างเม็กซิโก พวกนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นพวก tier ที่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะ แล้วพอเป็น เป็นภูมิภาคแล้วเนี่ย อเมริกาก็ให้เต็มที่ไม่เกิน แปดสิบ ยุโรป แปดสิบ เอเชีย สามสิบ ออสเตรเลีย สามสิบ
ครับ
นะคะ อันนี้คือเป็นการ เอ่อ ควบคุมในหลายๆส่วนเนาะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ sector ก็เหมือนกัน ก็คือเนื่องจากว่าโครงสร้างพื้นฐานมัน มันมีหลายส่วน เขาก็ต้องมีการเรื่องกระจาย sector ด้วยนะคะ ไม่ให้กระจุกอยู่ที่ใดที่หนึ่ง อย่างเช่น เอ่อ ตัวสาธารณูปโภคก็ไม่ให้เกิน ห้าสิบ ศูนย์ถึงห้าสิบ
ครับ
นะคะ เอ่อ มีท่าเรืออย่างเงี้ยก็ไม่เกิน สี่สิบ หรือว่าถ้าเป็น airport เนี่ย สี่ ไม่เกิน สี่สิบ แล้วก็ถ้าเป็นทางด่วนไม่เกิน สี่สิบ ท่าน้ำไม่เกิน สี่สิบ นะคะ เรื่องขนส่งเรื่องแก๊สอะไรต่างๆ หรือว่าเรื่องไฟก็ไม่เกิน สี่สิบ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นการควบคุม
ครับ
ในเรื่องของ sector ให้กับ เอ่อ การลงทุนด้วยนะคะ
ครับ
ทีนี้ เอ่อ พอร์ตปัจจุบันเนี่ยลงไป ยี่สิบเก้า บริษัท อันนี้ข้อมูลนะ สามสิบเอ็ด พฤษภาเนาะ แล้วก็
ครับ
เอ่อ ลงใน สิบเก้า ประเทศนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงที่ในพอร์ต เอ่อ ล่าสุดของกองทุนนะคะ แล้วก็ เอ่อ ในเรื่องของ เอ่อ sector ก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นไปตาม guideline เมื่อกี้ล่ะค่ะ ที่บอกว่าลงได้ไม่เกินเท่าไหร่ นี้การลงทุนจริงของเขาก็ เอ่อ มี มีสัดส่วนอย่างที่เราเห็นนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ sector นะคะ ก็ถ้าดูอย่างนี้เยอะสุดก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อ utility เยอะสุดใช่ไหมคะน้องเช็ค ยี่สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็พวกไฟ
ครับ Toll Road นะครับ
พวก เอ่อ ไฟแล้วก็แก๊สค่ะ อันนี้ก็จะลดหลั่นลงมาค่ะ
ครับ
เอ่อ มีชื่อตัวอย่างอะไรบ้างไหมคะ สำหรับกองนี้ที่เขาเอามาโชว์ สิบ ตัว
ครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็คือลงใน National Grid ครับ ให้น้ำหนักอยู่ที่ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็อันดับที่สองคือ Ferrovial นะครับ เป็น Toll Road นะครับ ให้น้ำหนัก แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Vinci นะครับ หกจุดแปด Exelon Corp นะครับ หกจุดแปด Norfolk Southern นะครับ หกจุดห้า ครับ อันนี้ก็เป็น ห้า อันดับแรกครับ เป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเราดูจาก sector มันก็จะเห็นว่าเป็นสาธารณูปโภค เป็นทางด่วน เป็น ระบบไฟฟ้านะคะ
ครับ
ระบบสายส่งไฟฟ้า แล้วก็รถไฟ แล้วก็ไล่ๆลงมาก็จะเป็นแก๊ส เป็นน้ำนะคะ
ครับ
ท่อส่งแก๊ส แล้วก็ระบบน้ำนะคะ ก็ทั้งหมดก็จะเป็น กองทุนที่อยู่ภายใต้ของ Eastspring ซึ่งจริงๆจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าคือกองเดียวกันนะคะ
ครับ
แล้วก็เรามาดูผลตอบแทนของกองหลักมั่งนะเป็นถึงวันที่
ครับ
สามสิบเอ็ด พฤษภา เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้ดีไหม
ต้องบอกว่าทำได้ดีเลยครับ หนึ่ง ปีย้อนหลังนะครับ ได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สาม ปีย้อนหลังก็ได้ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ห้า ห้า ปีย้อนหลังก็ได้ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อปี แล้วก็ สิบ ปีย้อนหลังได้ประมาณ แปด ครับ และตั้งแต่จัดตั้งนะครับ ได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลยครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นกองที่ เอ่อ ลงทุนสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็
ครับ
สร้างผลตอบแทนได้ดีนะคะ เอ่อ เรามาดูเทียบผลงานดูกอง Infrastructure ดีไหม
ครับ
ว่าสุดท้ายเนี่ย เอ่อ ถ้าเราดูสักหนึ่งปีเนี่ย ใครทำผลงานได้ดีสุดของที่ไหนคะ
ครับ ก็จะเป็นของ Principal จี ไอ เอฟ นั่นแหละครับ ก็คือ หนึ่ง ปีย้อนหลังเนี่ยได้ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ต้องบอกอีก อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ากองหลักก็คือเป็นกองทุนเดียวกันครับ
กองเดียวกันเนาะ
ครับ
ผลตอบแทนต่างกันน่าจะเกิดจากค่าธรรมเนียมกับ hedging cost อะไรต่างๆนะคะ เลยทำให้ผลงานต่างกัน ที่ถ้าอยากจะซื้อกองที่ผลงานที่ดูดีก็จะต้องเลือกของ Principal ถึงแม้จะเป็น
Principal ครับ กองหลักเดียวกัน
กองหลักเดียวกันนะคะ
ครับ
แล้วก็มี เค เค พี G Infra อันนี้ก็ได้ผลงานรองลงมาได้ สี่จุดสี่ นะคะ แล้วก็มีของ เอ่อ Eastspring ซึ่งกองหลักเดียวกันเนี่ย เมื่อกี้กองของ Principal ได้ สี่จุดเจ็ด กองนี้ได้ สามจุดสาม ก็ห่างกันเยอะนะน้องเช็คเนาะ
อืมครับ ครับ
ค่ะ ห่างกันเยอะ แล้วก็ถ้าเป็นของที่อื่นอย่างของบัวหลวง Global Infra Tisco Global Infra พวกนี้ผลงานก็ยังไม่ดีเท่ากับทางนู้นเท่าไหร่นะน้องเช็ค
ใช่ครับ ทั้งระยะสั้น
ค่ะ
ระยะกลาง สาม ปี ห้า ปีครับ ยัง ยังไม่ดีเท่า
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ถ้าเราแนะนำก็จะเน้น เอ่อ กองของ Principal เป็นหลักก่อนนะคะ เพราะว่า
ครับ
เพราะว่าถึงแม้จะเป็นกองเดียวกันกับ อ่า บางที่รวมถึงของ Eastspring อ่ะ ก็ทำผลงานได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ เอ่อ ในช่วงนี้เนี่ย เป็นช่วงดอกเบี้ยขาลง เพราะฉะนั้นกองพวกนี้น่าจะได้ประโยชน์ เราก็เลย
อืม ครับ
ดู timing ให้กับลูกค้าด้วยเนาะว่า อ่า ช่วงดอกเบี้ยขาลง การลงทุนในหุ้นก็อาจจะมีความผันผวนใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ เอ่อ การหาผลตอบแทนที่มั่นคงก็น่าจะได้ประโยชน์มากขึ้นเนาะ ก็กองนี้ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ต้องการหาผลตอบแทนสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในช่วงที่เศรษฐกิจโลกตลาดหุ้นโลกผันผวน ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แล้วก็ฝากไว้สำหรับนักลงทุนนะคะ เป็น เอ่อ กองทุนเปิด Principal Global Infrastructure Equity นะคะ ซึ่ง เอ่อ เน้นในเรื่องของกระแสรายได้ที่มั่นคง แล้วก็เอาไว้สู้รบตบมือกับความผันผวนเป็นหลักนะคะ
ครับ ครับ ก็สำหรับนักลงทุนที่สนใจกองทุนนี้นะครับ Infrastructure ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท เวลท์ รีพับลิค ครับ แล้วก็ในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นจังหวะที่ดอกเบี้ยอยู่ขาลงก็เป็นจังหวะดีที่จะซื้อครับ แล้วก็อย่างที่เราอธิบายกองทุนไปก็คือเน้นลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่มีรายได้สม่ำเสมอ ก็จะลดความผันผวนได้ดีครับ แต่ว่าสำหรับนักลงทุนที่มีพอร์ตอยู่แล้วนะครับ มีพอร์ตในกองทุนธรรมดาในกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ ครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท เวลท์ รีพับลิค มาปรึกษาเราได้ครับ ก็วันนี้เช็คกับพี่ลีลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้ว ที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ต ก็สามารถแอดไลน์มาที่ แอท เวลท์ รีพับลิค หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า สามสิบ ปี และเรายังให้บริการแบบ one stop service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ